อยากโดนขึ้นครับ
ตัวหนักไหมครับเธอช่วงนี้น้ำหนักลดอ่ะ
น้ำหนักลดด้วยเหรอ
ใช่
ผมไม่เชื่อหรอกผมต้องลองอะ
ต้องลองดูนะครับ
ครับ
ช่วงนี้งานน้อยเหรอ
ใช่งานน้อย
มีเวลามาหาได้
อืมนิดนึงงานน้อยแต่ว่ารอยสักคุณสวยมากเลยนะอยากลองรูปอะครับ
ลองมารูปได้ครับ
ครับ
ครับ
คุณแล้ววันนี้คุณจะตีคุณโดนอุ้มบ้างไหมเนี่ย
เออไปรอบนึง
ใช่เหรอแต่คุณไม่มีอาวุธนี่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วคุณซีเรียสไหมโดนอุ้มอ่ะ
ซีเรียส
แล้วถ้าเกิดว่าผมอุ้มคุณอ่ะ
ครับ
ฮะ
ไม่อยากโดนอุ้มอยู่เหมือนกัน
อุ้มแล้วขี่เลยไหมคะ ฮะ
ใคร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 ขับรถไปอ่ะ
ได้แต่ว่าจริงๆวันนั้นน่ะหนูไม่สมควรที่จะโดนอุ้มเอ๋อด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูแบบโดน
เออ
ตัวนี้ feel เหมือนซูเปอร์แมนลงน้ำเลยอ่ะ
อ๋อ
เอฟ เค
เอานะไม่เป็นไรหรอก
เอฟ เค ซี
สู้ๆนะเดี๋ยว คุณโดนอุ้มเอ๋อแล้วเดี๋ยวผมอุ้ม แตงคุณเอง โอเคนะ อ้าวคุณได้ยินไหม
อินบอกว่าโอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณโดนอุ้มเอ๋อไปอยู่ไหนเนี่ย
หนูอยู่ลายน้ำตาหนูกำลังเก็บเงินทำของแก๊งให้แก๊งอยู่ครับ
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวผมอุ้มแตงคุณเอง
นัดวันมา
โอเคค่ะ
โอเค
โอเคบ๊ายบายค่ะ เหมือนไมเกรนจะไม่เข้าใจพี่ก็มึนหัวอยู่เหมือนกันครับช่วงวันนี้พี่ตรวจเยอะมากบางศิลาอุ้ยแรงมากสวัสดีครับเธอ นี่ผมเป็นบังเหรอ นี่ผมเป็นบังงั้นเหรอ
ประกาศเสร็จละเดี๋ยวพี่ประกาศเลยนะ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีต่อครับสวัสดีคุณต่อครับ งดกาแฟยังครับครับผมกินแต่นมครับตอนนี้
เหลือสภาไว้รับคนที่เขามาประมูลข้างหน้าไว้สักคนสองคนแล้วกันนะให้เขาเข้ามาข้างใน
มาอุ้มแตงครับ
ใช่นะ
นะนะผมถาม
ที่รอ
ครับผม
อ่าในในส่วนของสภาเนี่ยเขามีการกู้ยืมเงินกันไหมครับ
เอ่อมีครับผมแต่ว่ามันต้องใช้สินทรัพย์ค้ำประกันนะ
อ๋อสินทรัพย์ใช่ไหม
ใช่เราคิดเอ่อแสนละหมื่นครับดอกเบี้ย
โอ้ย
ว่า
ใช่
แสนละหมื่น
แสนละหมื่น
แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเงินให้กู้นะบอกไว้ก่อน
อ๋อครับครับ
แพงนะครับ
ผมผมโดนแพงมาแล้วครับ
นี่คุณอยากโดน
มาสิบคืนสิบสามครับ
โห
ก็เมื่อกี้ที่ผม
อยากโดนอุ้มแตงใช่ไหม
เจอกันไง
กู้หมวกกันน็อกมาครับ
อ่ะไปคุยกัน
อ่าไป
ในขอสัมผัสหน่อยสิคะ
สวัสดีพี่ซูนสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห อยากโดนขึ้นครับ
เจอหนักไหมครับเธอช่วงนี้น้ำหนักลดอ่ะ
น้ำหนักลดด้วยเหรอ
ใช่
ผมไม่เชื่อหรอกผมต้องลองอ่ะ
ต้องลองดูนะครับ
ครับ
ช่วงนี้งานน้อยเหรอ
ใช่งานน้อย
มีเวลามาหาได้
นิดนึงงานน้อยแต่ว่ารอยสักคนสวยมากเลยนะอยากลองรูปอะครับ
ลองมารูปได้ครับ
ครับ เดี๋ยวไว้ว่ากันแล้วกันนะ
ครับนี่จะไปทำงานต่อเหรอ
ใช่
สู้ๆครับเธอ
ครับเธอ
ครับ
บ๊ายบาย
จุ๊บ
อุ้ยเสี่ยวโว้ยไปนะ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปคุยกับแกงก่อนครับ
ครับผมโคตรหื่นนะบอกเลยโคตรหื่นเลยครับเธอนมกล่องแหละครับอีแรปทำอะไรอ่ะ
โปสเตอร์ให้พี่ดำเลยนะ
อ๋อแล้วมึงหัวเราะเฮียอะไร
จุ๊บมากครับเธอ
อ้าวส้นตีนนะไอ้เฮียนี่แล้วเราไปผับไปไปดูดน้ำอารมณ์กันแล้วกันไปลองถามว่าผีเสื้ออยู่ตรงไหนฮะผีเสื้ออยู่ตรงไหนคืออะไรวะ